ไขปัญหาฝ้าดำทำมาสารพัดวิธี ฝ้าไม่จางสักที วันนี้เราจะมาไขข้อข้องใจนะคะ เคสนี้เป็นเคสที่ถามเข้ามาที่ YouTube ค่ะ ต้องขอบคุณลูกค้ามากๆค่ะ เราจะมาตอบกันเพราะว่าแน่นอนไม่ใช่แค่ลูกค้าท่านนี้ท่านเดียว อาจจะมีหลายๆคนที่มีปัญหาเช่นเดียวกัน วันนี้จะได้ทราบคำตอบค่ะ หน้าดำฝ้าดำแต่ลองมาแล้วทั้งการทาครีมทายา กินวิตามิน ผ่านมาเป็นเดือนๆไม่ดีขึ้น ฝ้ายังไม่จาง ก่อนอื่นเกดต้องขอถามเป็นคำถามเพื่อซักประวัติเลยนะคะว่าก่อนที่ฝ้าจะดำเราใช้อะไรกันมาบ้าง ก็ต้องแยกเป็น2เคส เคสแรกเลยคือเคยใช้ครีมแรงสารแรงพวกกัดลอกหรือเปล่า กับอีกเคสหนึ่งคือไม่เคยใช้นะคะ ซึ่งแน่นอนการปฏิบัติต่างกันค่ะ เคสแรกถ้าเกิดว่าเคยใช้ครีมแรงหรือว่าสารแรง ยาลดฝ้าการลอกหน้าเลเซอร์ แบบนี้คือเพื่อให้ผิวเนี่ยผลัดเซลล์หรือว่ามีผิวที่บางลง ถ้าเกิดจะเปลี่ยนครีมเปลี่ยนวิธีหรือว่าอยากจะลองของใหม่ อันนี้ต้องดูก่อนว่าในขณะนี้หน้าเราแพ้สารหรือเปล่า เพราะเป็นหนึ่งในปัญหาหลักเลยนะคะ ที่เป็นปัญหานอกเหนือจากแสงแดดแสง UV ที่กระตุ้นให้ฝ้ามันขึ้น แต่ถ้าเกิดคุณไปใช้พวกครีมแรงสารแรงแล้วกัดลอกหน้า แน่นอนพวกสารแรงๆต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นไฮโดรควิโนน หรือสารประหลอด สเตียรอยด์กลุ่มพวกนี้ทำให้ผิวเราบางลงได้และไวต่อแสง พอไปเจอแสง UV ซ้ำเข้ามา หน้าเราก็จะทำให้ฝ้าดำซ้ำอยู่อย่างนั้น รักษายังไงทายังไง หน้าก็จะไม่ขาวขึ้น ไม่กระจ่างใสขึ้น ฝ้าไม่จางค่ะ ถ้าเกิดเป็นเคสแบบนี้เนี่ย เรามาดูว่าผิวเนี่ยตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง มีอาการอะไรบ้าง ถ้ามีอาการแสบแดง ออกแดดแล้วร้อนผิวเลย แสบร้อนเผาหน้านี่ร้อนวูบวาบเลย หรือมีผื่นคันขึ้น ตรงนี้นะคะ อยากให้งดใช้ทุกอย่าง งดทาครีม ไม่ว่าจะเป็นครีมทาฝ้า หรือว่าครีมประเภทบำรุงอะไรต่างๆ งดเมคอัพด้วย และก็งดขัดพอกมาสก์ใดๆทั้งสิ้น หลายคนก็ไปตามหาสูตรเคล็ดลับต่างๆ ที่จะพอกให้ฝ้าดำๆนั้นน่ะมันจางลงก็ไปเจอสูตรใช้เท้ามั่งสูตรมะนาวบ้าง ไม่แนะนำนะคะ ต้องหยุดทันที ถ้าเกิดมีอาการแสบๆยิบๆอย่างเงี้ย มันยิ่งแสบ มันยิ่งระคายเคือง หน้าจากที่คล้ำอยู่แล้ว มันจะยิ่งคล้ำขึ้นค่ะ ไม่แนะนำ เคสแรกนี้คือเป็นแบบนี้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณใช้ผลิตภัณฑ์ปกติ ไม่มีอาการแพ้ ไม่เคยใช้สารมาก่อน อันนี้การจะเปลี่ยนครีมดูแลผิวเปลี่ยนวิธีสามารถจะเริ่มได้เลยแล้วฝ้าดำๆที่มีเนี่ยแสดงว่าเกิดจากการสะสมจากเม็ดสีเมลานิน ไม่ว่าจะทำงานกลางแจ้ง โดนแดด หรือว่าอยู่กับมือถือนะคะ ช่วงนี้อย่างเงี้ยคนทำออนไลน์ก็จะอยู่กับมือถือโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์แสงไฟ หรือบางคนทำงานหน้าเตาโดนไอร้อนทุกวัน อันนี้เราต้องสืบทราบสาเหตุก่อน มาได้อย่างไรฝ้าดำ ถ้ามาจากเคสแรกเนี่ยสารอันนี้บอกเลยว่าค่อนข้างจะหนักเหมือนกัน เพราะว่าครีมมีสารมันยังส่งผลกับผิวหน้าเรา จึงต้องพักผิวหน้า 7 วันถึง 10 วัน ให้ครีมมีสารเหล่านั้นเนี่ยลองแสดงอาการออกมา มันจะคล้ำกว่านี้ไหม มีอาการคันเพิ่มไหม ถ้าเกิดไม่มีอาการคันละหลังใช้ดีขึ้น แล้วค่อยๆมาใช้วิธีที่ปลอดภัยไร้สารค่ะ แต่ถ้าเกิดอีกเคสหนึ่งนะ เป็นคนที่แบบปกติเลย ก็คือเกิดจากการโดนแสงมาก โดน UV มาก เราก็ต้องมาสืบสาวราวเรื่องว่า ที่ผ่านมาโดนแบบนี้ทาครีมกันแดดพอไหม เพียงพอหรือเปล่า การดูแลฝ้าเม็ดสีเมลานินมันเพิ่มละ ก็หาตัวบำรุงที่ปลอดภัยไร้สารไปลดฝ้าได้ค่ะ แล้วเกดก็แนะนำนะคะ ถ้าเกิดว่าทั้ง2เคสนี้ไม่ว่าจะโดนสารมาคุณพักหน้าเรียบร้อย ก็สามารถใช้ชุดดูแลฝ้าของKETHYได้ ถ้าเกิดว่าหน้าปกติก็คือเริ่มใช้ได้เลยค่ะชุดนี้มี 3 ชิ้น ตัวนี้คือตัวแรกเลยที่จะช่วยลดฝ้าอย่างปลอดภัยแล้วก็เห็นผล คือเซรั่มลดฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจากKETHYลดแล้วฝ้าจางลง ไม่แสบแดง ไม่มีสารกัดลอกนะคะ และก็ยังปลอดภัยด้วย เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวด้วย ลดอาการระคายเคือง แนะนำเลยสำหรับคนที่กำลังดูแลฝ้า ใช้ร่วมกับการทาครีมกันแดด และสบู่สมุนไพรแฮนด์เมดว่านนางคำจากKETHYที่ไม่มีสารซัลเฟตหรือสารเพิ่มฟองค่ะ ชุดนี้เซตนี้ทักเข้ามาได้ที่KETHYเลยนะคะ